วันที่สองวันที่สามน่ะน่ะน่ะก็อย่างเงี้ยทุกคน โอ้ ตักดินหัวหน้าหัวหน้าเอ้ยบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ โอ้ย
Da, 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 da. When I pop off, then you go gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกน้อยดัมซิ่ง คลิปนี้มาเยี่ยมเยือนทีมงานครับผม ที่เก่าที่เดิมของที่เออคลิปที่แล้วนะครับผม คลิปนี้ก็มาหากันเหมือนเดิมโอ้ยเถ่าเกดิโอ้ย คลิปเดิมที่เออ ตรงนี้นะครับผมที่เดิม นู่นรถก็รถเสียโป้งที่สองขับมา วันนี้วิ่งงานเที่ยวครับผมประมาณสามสิบ ประมาณยี่สิบสามสิบได้นะครับ อยู่กับเจ้าซานี่ เอส วาย สองร้อย ซี กับ เท่าแก่ <laughs> เท่าแก่ โอ้ยอยากว่าแต่เขาแก่ได้เนาะ โอ้ น่ากลัว โอ้ ลืมเอาร่มมาด้วยโคตรร้อนเลย ฝนก็ไม่ยอมตกสักที ไม่รู้ไปไหนหมด ไปไปปุ้ย เอ๊ะโคตรสูงอ่ะ นี่ ก็อย่างนี้อ่ะทุกคนดู โอ้ยผมพี่แนวฮิตอีหลีเฮ้ย ขี่เล่นขี่เล่น <laughs> เออเงืดไหลนูนูนู โอ้น่ากลัว นู่นมาละ สองสลึง โอ้โคตรเร็วอ่ะ สิงไฮเทค ฮีโน่สมองเงิน โอ้โคตรเร็ว รถ ขุดคันนี้ก็ ใกล้จะถึงหนึ่งปีแล้วครับผมประมาณ สี่ห้าเดือนแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ แต่ก็ยังแรงยังไวอยู่เหมือนเดิมครับผม แถมฟันก็ไม่ยอมเปลี่ยนสักทีโอ้ใส่คุมโคตร ไม่รู้อะไรมัดหัวโอ้ยไอ้โป่งเนี่ย อืมรถก็แรงคนก็แรง จัดไปลูกเพ่ วันนี้เอ็กว่าจะไปหาหมอผมแต่ว่า พอดีทีมงานมาหาก็เลย งดไว้ก่อนพอดีว่าขาเอ็กเออไม่รู้เป็นอะไรเออ เอ็กปวดขาผมเลยว่าจะไปหาหมอเพราะว่าเมื่อก่อนเอ็กก็ ไปโดนแก้วบาดขาครับผมเลยทีนี้คือ วันแรกก็มันไม่ค่อยรู้สึกเจ็บเท่าไหร่พอวันที่สองวันที่สามน่ะน่ะน่ะ ก็อย่างเงี้ยทุกคน โอ้ ตักดินหัวหน้าหัวหน้าเอ้ยบ่มีแนวเฮ็ดเนาะ โอ้ย ชอบแกล้งเด้อเฒ่าแก่เด้อชอบแกล้งเด้อ อ่าแขนไม่ถึง โอ้แขนไม่ถึงแขนสั้นเกินแขนสั้นเกิน <laughs> ร้อนร้อน หน้าดินไม่เอาก็ผมเอาแต่ดินลูกรัง โอ้ ไม่กล้าเข้าใกล้เลย เสียโป้ง <laughs> เสียโป้งมันเหมือนกับ หัวหน้าโจ้ยครับผม หัวหน้าโจ้ยชอบแกล้งเสียโป้งก็ชอบแกล้งโอ้ ดูดู ยิ่งใหญ่อลังการมากบุกี้ เร็วเกินต้าน โอ้ฝาท้ายจะระเบิดแล้วนี่ เต็มพอดีแล้วก็เล่นเหมือนเดิม แล้วก็เล่นเหมือนเดิมโอ้ยเนาะ เฒ่าแก่เอ้ย เนี่ย เวลารถไม่อยู่ ก็จะเล่นอย่างนี้อ่ะ โอ้ยเปลืองน้ำมันรถจริงๆ นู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  โอ้ยกลัวจะดินถล่มได้เนาะ มาละ เอ้ยงึดไหล ตามซาตามซาดูทุกพี่ตามซาดู แต่ลมแต่ลมลูกพี่แต่ลม เอ๊ะแต่ลมไม่มีใครเป็นคนขับเนาะนี่ นูนูนู พี่ทอมมี่ขยันมากนะครับผม นับถือที่พี่ทอมมี่มากเลยนะพี่ทอมมี่ขยันจริงขนาด โอ้ พี่แกทำงานรถตู้ด้วยครับผมขับรถดำด้วยโอ้โคตรขยันเลย ถ้างานวันไหนรถตู้ไม่มี เอ่อคนขึ้นก็มาขับรถดั้มครับผมโอ้โคตรขยันเลยพี่ทอมมี่ เอ๊ะเร็วเกิน เร่งเท่าไหร่เนี่ยเร่งหกหรือเปล่าเนี่ย รถวันนี้รถวันนี้วิ่งประมาณสี่คันนะครับผม ยังมาไม่ครบหนึ่งคัน เอ๊ะอ่ะ ไปละไปละนี่ อ่ะแล้วก็เล่นเหมือนเดิม ได้ห้อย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  แล้วก็เล่นเหมือนเดิม โอ้แกอยากจะดินมันถล่มลงมาเลยเนาะ พอเอาขุดหน้าดินกองไว้แล้วก็ก็มาเขี่ยครับผม ก็จะเขี่ยเอาหน้าดินเอา เขี่ยให้เป็นระดับระดับ ให้ระดับมันเท่ากัน นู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  โอ้ บักปุ้ยนี่ มาเร็วจัง เว้ยหมุนเอวด้วย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเองด้วยครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ